สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมตีสามร้อยนะครับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้ก็กลับมากับรถสปอร์ต roadster อีกหนึ่งคันนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอยากครอบครองนะครับ ครับวันนี้เราก็มากับรถ Benz SLK สองร้อย นะครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้ปี สองพันห้า นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยนะครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยเคยมีกระแสจากหนังหรือภาพยนตร์ที่ตัวละครหลักเนี่ยเขาใช้แล้วก็หลายคนเนี่ยติดอยู่ในใจว่าเอออยากจะได้ไว้สักคันนะครับอ่ะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันห้า นะครับรถออกศูนย์นะครับ ก็เลขไมล์สะสมอยู่เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลแท้ๆนะครับยืนยันเลยว่าแท้แน่นอนเพราะว่าสภาพที่มาเนี่ย แห้งมากๆทั้งภายในทั้งอะไรเนี่ยดูรู้เลยว่ารถเนี่ยถูกจอดจริงๆนะครับเปิดราคาอยู่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดประมาณ แปดแสนห้าหมื่น หรือ เก้าแสน นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าด้วยนะครับมาสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้ก็เป็น SLK สองร้อย นะครับโฉม อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับอ่ามาพร้อมไฟหน้าซีนอนเรียบร้อยโคมทุกอย่างเนี่ยใสปกติสวยปิ๊งแน่นอนนะครับรถจอดเก็บจริงๆอ่ะโลโก้กระจังหน้าไฟสปอตไลท์ทุกอย่างติดครบปกตินะครับสีเสือทั้งคันเนี่ยถือว่าสวยมากๆอ่ะไม่มีรอยหินเลยมาเดี๋ยวดูบริเวณด้านข้างนะครับบริเวณด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกเนี่ยก็ยังติดปกตินะครับแล้วก็ไม่เหลืองหรือขุ่นมัวนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับยางเนี่ยอาจจะปีเก่าหน่อยเพราะว่าจอดจริงๆไม่ได้ใช้นะครับ มาเดี๋ยวเราดูบริเวณภายในนะครับสำหรับบริเวณภายในนะครับเปิดมาเนี่ยเราจะเห็น scuff plate เลยนะครับ scuff plate เนี่ยโอ้โหสติ๊กเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับ ก็สวยงามมากๆแผ่นกันรอยต่างๆสติ๊กเกอร์เดิมต่างๆ nameplate ต่างๆเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับซอกในเดิม สำหรับภายในคันนี้นะครับก็จะได้มาเป็นสีดำนะครับดูสปอร์ตส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบสามก้าน multifunction นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็สามารถปรับ Agility หรือโหมดการขับขี่ได้ถึงสามโหมดนะครับประทุนไฟฟ้านะครับกระจกทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับแล้วคันนี้มีเลขไมล์สะสมอยู่เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองนะครับน้อยมากๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดหลังคาให้ดูนะครับว่าเออรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เปิดหลังคาหรือปิดหลังคาเนี่ยได้เร็วมากๆนะครับ อ่าสำหรับตัว SLK นะครับการไอตัวหลังคาเนี่ยผมว่ามันดีกว่ารุ่นที่เปรียบเทียบกันหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะได้มาเป็น hard top นะครับเป็นหลังคาแข็ง ก็คือ ถ้าสมมติเป็นหลังคาผ้าใบเนี่ยมันอาจจะมีริ้วรอยได้ง่ายหรือว่าเปื้อนเนี่ยเป็นคราบที่ออกยากรุ่นนี้ได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในบริเวณฝาท้ายกันนะครับ สำหรับบริเวณด้านท้ายนะครับสีต่างๆเนี่ยหรือว่าช่องไฟขอบกันชนต่างๆเนี่ยยังสวยนะครับไม่มีตกหรือหย่อนเลย ไฟท้ายสวยไม่มีแตกไม่มีเหลืองขุ่นมัวนะครับโลโก้ Benz โลโก้รุ่นนะครับ SLK สองร้อย ทุกอย่างอยู่ครบนะครับอ่าสำหรับบริเวณด้านในฝาท้ายนะครับทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือ manual book หรือว่าเป็น book ต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับซอกในเดิมสวยหมดนะครับแผ่นกันรอยเนี่ยไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับอ่าแล้วก็แผ่นกันสัมภาระเวลาเปิดปิดประทุนเนี่ยยังใช้การได้ดีปกตินะครับไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับจะได้มาเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ส่วนความเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดขยับนะครับแก้มข้างทั้งสองข้างคานหน้าทุกอย่างเดิมนะครับแผ่นกันรอย เอ่อท่ออากาศแผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบนะครับสติกเกอร์เดิมจากศูนย์เนี่ยทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับมอก อยู่ครบถ้วน มา สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Mercedes-Benz SLK สองร้อย นะครับโฉม r หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับปี สองพันห้า เปิดราคาอยู่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสน นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเรารับประกันนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือผิดกฎหมายนะครับถ้าพบเจอทางเรายินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่ท่านซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจอีก สองแสน บาทนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังแถมการเก็บงานแบบเต็มข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์และยังแถม warranty ให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลอีกด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับหรือว่า ไลน์ Official ของ Showroom นะครับ แอท ไซน์ สามศูนย์ศูนย์ underscore garagelife นะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับตอนนี้ช่องทางการติดต่อเซลล์ ลูกค้าสามารถเลือกเซลล์ที่จะพูดคุยหรือปรึกษาได้เองแล้วนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดของ 300 การาจตามลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เลือกเซลล์แต่ละคนเนี่ยเพื่อติดต่อพูดคุยสอบถามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมตี สามร้อย ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับถ้าใครหารถสปอร์ต roadster สักคันนะครับ SLK r หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ